ท่านผู้ว่าไกรสรครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็อยากให้ท่านผู้ว่าได้สรุปภาพรวมของนครศรีธรรมราชณขณะนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับท่านครับว่าต้นน้ำจากเทือกเขาหลวงจนกระทั่งมาถึงกลางน้ำปลายน้ำมาจนถึงขณะนี้เนี่ยสภาพเป็นไงครับท่านครับ
ค่ะ
ครับจากฝนตกหนักเมื่อวานนี้ตอนนี้มวลน้ำก้อนใหญ่ก็มาถึงอำเภอเมืองนะครับอำเภอพระพรหมอำเภอพรหมคีรีที่ที่เป็นที่รองรับน้ำแล้วนะครับมวลน้ำขนาดใหญ่ก็ กำลังผ่าน ตัวอำเภอเมืองเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นต้นมานะครับตอนนี้ก็สภาพน้ำป่าไหลหลากนั้นลดความรุนแรงลงไป
ค่ะ
สภาพน้ำท่วมฉับพลันนั้นก็ลดความรุนแรงลงไปและระดับน้ำลดลงยังเหลือน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มเนี่ยหลายแห่งครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวเมืองเป็นไงครับท่านครับ
ตัวเมืองตอนนี้เริ่มคลี่คลายดีขึ้นเป็นลำดับครับในถนนเส้นหลักถนนราชดำเนินนั้นใช้สัญจรได้ครับ
ครับ เอ่อเส้นพัฒนาการคูขวางได้ไหมครับท่านครับเส้นบายพาสอีกเส้นหนึ่ง
ได้ครับได้ครับเส้นทางการแต่ว่าปัญหาว่าเส้นที่จะมาเชื่อมตัวเมืองเนี่ยหลายเส้นทางเข้าเนี่ยทางด้านทิศเหนือเส้นจากท่าศาลาศาลาบางปูมาสนามบินนั้นขาดนะครับมาไม่ได้
อ๋อมาไม่ได้
เส้นที่มาจากทางทุ่งสงร่อนพิบูลที่จะเข้าตัวอำเภอเมืองนั้นเส้นเสาธงนั้นขาดมาไม่ได้นะครับตอนนี้เส้นทางที่ใช้ออกหรือเชื่อมติดต่อข้างนอกก็คือเส้นทางนครศรีธรรมราชเชียนใหญ่
ครับ
สู่ ชะอวดนะครับไปทางพัทลุงได้ครับทางนี้
อืมเส้นจากสุราษฎร์เข้านครตอนนี้เลียบทะเลนี้มาไม่ได้แล้วนะครับตัดขาดตรงนั้นนะครับ
ครับผมครับ
ครับพื้นที่อำเภอไหนที่หนักที่สุดครับท่านครับนบพิตำพรหมคีรีตอนนี้เป็นไงท่านนะแถวนั้น
คือตอนนี้พื้นที่รับน้ำที่มากที่สุดก็จะเป็นพื้นที่อำเภอพระพรหมและอำเภอเมืองครับ
ครับ
ค่ะ สอง
เพราะว่า
พระ
อำเภอ
พระพรหมพระพรหม
สภาพน้ำมาเร็วน้ำมาเร็วและแรงก็ทำให้พี่น้องอพยพไม่ทันนะครับก็ยังติดอยู่ในบ้านหลายหลังก็พยายามใช้เรือท้องแบนเรือติดเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงเนี่ยเข้าไปช่วยเหลืออยู่ขณะนี้ครับ
ครับ เห็นว่ามีเมื่อคืนนี้แม่ลูกที่ตกเรือนี่เป็นไงท่านนะรายในกรณีนี้
ครับ ครับครับก็เสียชีวิตครับเป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่าพยายามช่วยและน้ำแรงมากแล้วก็ เป็นช่วงมืดค่ำนะครับ
ครับ ถ้าจะบอกว่าตัวเมืองแล้วก็พระพรหมแล้วก็ไปพรหมคีรีแล้วก็ไปเชื่องกับลานสกาไล่ไปอย่างนี้ป่ะครับท่านครับ
ครับ คือต้องไล่จากลานสกาตอนนี้ลานสกาทุเลาลงในเรื่องน้ำเชี่ยวกรากแต่เหลือเฉพาะน้ำท่วมขังแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
พื้นที่รับน้ำตอนนี้คือพรหมคีรีพระพรหมอำเภอเมืองเนี่ยกำลังสู้กับตรงนี้อยู่แล้วก็เส้นทาง
อืม
อืม
ต่อไปเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นเฉลิมพระเกียรติแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ปากพนังครับ
อืม
ไหลลงไปทางลุ่ม
สรุปว่าขณะนี้เราประสบภาวะน้ำท่วมเนี่ยทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอนะครับมีราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนใน
ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ครัวเรือนมีพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนประมาณ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน คนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราได้จัดตั้งศูนย์อพยพประมาณ สิบเก้า จุดขณะนี้ในศูนย์อพยพนั้นมีคนอพยพมาอยู่รวมทั้งสิ้นประมาณ สองพัน กว่าคนครับ
ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แต่ในเป็นเป็นสิบเก้าจุดนะครับสิบเก้าจุดส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองประมาณเจ็ดจุดครับ
สิบเก้าจุด อืม
อำเภอเมืองเนาะ
นะครับ มีพื้นที่ไหนที่
ขณะนี้ผมบอก
ครับเชิญครับท่านฮะ
ขณะนี้ผมมากับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านนิพนธ์บุญญามณีครับมาที่ศูนย์อพยพวัดเสมาเมืองนะครับซึ่งเป็นชุมชนในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเป็นชาวบ้านชุมชนบ่อทรัพย์ชุมชนหลังเรือนจำเก่านะครับก็ตรงนี้ก็ประมาณเกือบสองร้อยครัวเรือนนะครับก็ซึ่งอพยพมาอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็กำลังที่จะแจกเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่ครับ
ครับ ครับ ครับเอ่อถ้าดูภาพรวมตอนนี้นครศรีธรรมราชนะครับดูจากสภาพฝนฟ้าท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยยังจะมีฝนต่อเนื่องไหมครับหรือว่าจะคลี่คลายลงไปเบาบางลงไปยังไงไหมครับ
ตอนนี้ในเขตอำเภอเมืองนะครับ มีแสงแดดนะครับฝนหยุดตกมาสักชั่วโมงหนึ่งได้แต่ในพื้นที่ลานสกาฉวางช้างกลางเนี่ยก็ยังมีฝนตกเล็กน้อยเราคง
ครับ ครับ
ดูจากพยากรณ์อากาศเนี่ย พื้นที่ส่วนใหญ่ของนครจะไม่มีฝนและก็ฝนตกเล็กน้อยจะมีฝนตกปานกลางปานกลางอยู่แค่สองสามอำเภอฉวางลานสกาช้างกลางเนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เราสามารถจะเข้าไปถึงพื้นที่เสี่ยงได้ทุกจุดไหมครับท่านครับ
ได้ทุกพื้นที่แต่ยังไม่ทุกจุดนะครับจุดที่เรายังเป็นห่วงยังเข้าไม่ได้ถึงก็พื้นที่อำเภอทุ่งสงกับอำเภอฉวางเนื่องจากว่าเส้นทางที่คมนาคมที่จะไปยังสองอำเภอนี้ยังถูกตัดขาดนะครับยังเดินทางได้เฉพาะเรือสมรรถนะสูงเท่านั้นนะครับ
ครับ อืม ถ้าจะมีชาวบ้านประสงค์จะขอความช่วยเหลือจากท่านผู้ว่าจากทางจังหวัดนี่เขาจะติดต่อผ่านช่องทางไหนครับท่านครับ
ครับได้ที่เบอร์ผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ที่ศูนย์ บัญชาการเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือท่านนายอำเภอในพื้นที่สะดวกตอนนี้เราบูรณาการกัน
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ได้ครับก็แจ้งผ่านมาได้ทั้งหมดครับ
ได้ครับช่วยกันนะครับท่านครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับผมครับครับครับผมครับครับครับผมครับครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าไกรสรวิสิตวงศ์นะครับ
ค่ะ